สวัสดีครับ พบกับผมเบิร์ดไพลอตนะครับ กับรายการ The Review Travel นะครับ วันนี้เราจะมากินนะครับ ที่ร้าน Naya Farm นะครับ อยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ลำปางงาวนะครับอาอยู่ติดถนนเลยนะครับ อยู่จังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในและจะไปชิมอาหารกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอาหารนะครับ เมนูจะเป็นสไตล์แบบอ่าเป็นชุดนะครับ ผมแล้วก็อ่าจะมีน้ำจิ้ม แล้วก็จะมีเครื่องย่างนะครับ แล้วเราก็ต้องเป็นต้องมาย่างเองนะครับ ผม ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของร้านนะครับ เป็น signature ที่ร้านทำขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวตกเย็นๆจะมีดนตรีสดให้เรานั่งได้ฟังกันนะครับ ผม เดี๋ยวเรารอปิ้งอาหารแล้วทานอาหารนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวความอร่อยของอาหารกันอีกรอบนึงนะครับ ร้าน Naya Farm นะครับผม ค่าอาหารนะครับ แบงค์พันมีทอนนะครับผมเหลือๆนะครับ เราบรรยากาศก็จะเป็นแบบอ่าเป็นแนวครอบครัวอบอุ่นนะครับ ปิ้งย่างอะไรกินเองนะครับผมก็โอเคละอาหารใช้ได้นะครับ อร่อยดีนะครับผม ถ้าชอบรายการ The Review Travel นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือติดตามที่ช่อง Facebook Fanpage และก็ YouTube นะครับ ที่รายการ The Review Travel เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปกินไปเที่ยวไปนอนที่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันอีกทีนะครับสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ